สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กล้ามเกมเมอร์ เค จี เอ็ม นะ วันนี้อยู่กับซีรีส์ใหม่นะครับ Three Scary Game นะครับสามอันดับเกมผีที่น่ากลัวนะครับตอนที่หนึ่งเลยนะครับก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร๊ด้วยนะครับเกมแรกที่เราจะมาเล่นวันนี้คือเกม HAMER นะครับ H A M E R นะ HAMER นะฮะไม่ใช่ Hammer ที่แปลว่าค้อนเลยนะฮะ เฮ้ยเริ่มมามีห้าชีวิต แสดงว่า เดี๋ยวนะ อ่า ห้าชีวิต คือ อ้าว อยู่ห้องอะไรกันครับเนี่ย ทำไมมีเมาส์มีเมาส์เข้ามาอีก ขนของ มีจานเอาถือได้ด้วย ไม่มีของอยู่ เฮ้ย เสียงเหมือนมีคนมาเดี๋ยว ตู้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  มีให้หลบได้ปะก็จะเออเออเออ ฮัลโหลสวัสดีพี่น้อง เตียง สวัสดีครับพี่น้องครับจะให้มีหยิบอ่ะ ไม่แตกซะด้วย จานยี่ห้ออะไรกันครับเนี่ย เอ่อไปยังไงครับเนี่ยเนี่ยเฮ้ย จู่ๆก็เปิดคุณพระ เฮ้ยหยิบยังไงเนี่ย อ่ะ ไปด้วยเอา ตรงนี้มีหีบเหมือน หลบซ่อนได้ครับ อ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาวะเฮ้ย ฮัลโหล เงาวับเลยนะเข่าอะ ไปได้หรือยัง ไปละ โอ้ โอ้ ตรงนี้มีประตูไปไหนครับเนี่ย ลงชั้นล่างอ่ะ ไปเอา ไปไม่ได้ เอ่อ ตรงนี้มีที่ซ่อน หรือว่าต้องหาอะไรมาพังวะ เขาอยู่ไหนอะ ฮัลโหล เย้ยเลี้ยวตรงนี้มีที่ให้ซ่อนเดี๋ยว ผมซ่อนก่อนดีกว่า เย้ ผมเขาน่าจะอยู่ในห้องนั้นนะ หรือเปล่าวะนั่นไง ไม่รู้หรอก เราจะไปในห้องที่เขาเดินออกมา ผมว่านะ เพราะว่าทางข้างล่างก็ไปไม่ได้ รอเขาเดินไปก่อน เฮ้ยบายบายนะไอ้น้อง ว้าว ยูฮู ไปแล้วไปละผมไปละปิดประตูได้ปะ ปิดประตู พอเข้ามาเราจะได้ยินเสียง เปิดตู้เย็นเอ้ยไม่มีขนมให้กินเลยเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเปิดตู้อ่ะ เปิดเปิดเอ้าค้นค้น ค้นโอ้โหของว่างทั้งนั้นเลย ปะโถเอ้ยไม่มี ปิดก่อน จะมีหีบตรงนี้แล้วมีเอ่อชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือแล้วเอ่อเอ่อไม่มีอ่ะมีตู้ตรงนี้ มีเตียงเดี๋ยวขอค้นก่อน เฮ้ย มีค้อน เอาละเว้ย ได้เวลาทุบเอาทุบยังไงเนี่ย ทุบไม่ได้ เดี๋ยวผมว่ารถจะมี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 เรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว ผมว่าต้องไปต้องไปทุบไม้แน่เลย ข้างล่าง ไปยัง ฮัลโหล โอ้ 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 อ้า อ้า หลบทันเปล่า เห็นไหมเนี่ย ถอยมาเฉยเลย เหมือนจะเดินมาทางนี้แล้วก็ เฮ้ย มีหยุด มีหยุดชะงักอยู่ เอ้า เอ้าเหลือสองได้ไงอะ มีหยุดชะงักแล้วก็เปิดด้วยนะ เฮ้ย ไปไหนอะ ว้า อันนี้เห็นแน่นอน <laughs> เห็นหรือเปล่า เนี่ยดูนะหยุดชะงักแล้วก็เปิดแน่เลย จ้า ไม่น่าเลยนะครับเหลือหนึ่งชีวิตสุดท้าย เย้ ผมว่า เอ้ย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  ฮะ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นมึงหรอกครับพี่ครับ นะ เดินไปซะ เดินไปเดินไป เย้ ต้องแอบแถวนี้รอให้เขาออกมา <laughs> ตามสเต็ปง่ายๆ รอรอรอ ออกมาหรือยังเนาะก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อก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 น่าจะกำลังเดินมานะครับตอนนี้ น่าจะอยู่แถวๆในห้องนั้น เออ มาแล้ว ขาสุดแสนสวยนั้น เยี่ยม ได้เวลาออกไป มองไม่เห็นละสิท่า ไปละ เหมือนเราทำค้อน แตกแถวไหนเนี่ยแถวนี้ไง เก็บ ไปละผมไปละ แล้วก็จะมาซ่อนตรงนี้ก่อน รอให้เขาเดินเข้าไปในห้องนั้นนะครับ เป็นไงล่ะ เราไปทุบไม้ที่พังอยู่ ฮัลโหล นั่นไงเดินมาละเดินไปละ ดี ทำดี ห้าเป็นไงล่ะปิด ปิดประตูซะ ทีนี้ล่ะเราก็จะมางัดกัน งัด อ่าอ่าเอา เอา เอา ค้างอะเนี่ย ฮะ บั๊กป่ะเนี่ย ออกไม่ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ง่า มาแล้วไปยังไปยัง เดินไปหรือยังนะ ไปได้สักที ค้อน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  มา หยิบ เราต้องไปสะเดาะที่ไหนครับเนี่ย ประตูด้านซ้ายแน่เลย โอ้ เข้าไปสิ ฮัลโหล เยี่ยม ไปทางนั้นแหละ ไปข้างล่าง ไปข้างล่าง สะเดาะอันลากอันบนก่อนเลย เออ เยี่ยม เข้าได้แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้อะไรเนี่ย ที่ไขเหรอ ที่พลิกล็อกเหรอ ถามจริง โอ้ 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 ต้องไปไขที่กุญแจเหรอ ฮะ เย้ ออกไปก่อน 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 ผมว่าต้องรออยู่ในนี้นะ จนกว่าเขาจะเดินกลับไป ไกลกว่านี้ อ่า เนี่ย นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย โอ้โห แวบๆเลยเมื่อกี้ มาปะเนี่ย ขอถามหนึ่งคำ มาบอ บัก บักผีนี่ อยู่ในหีบ ปลอดภัยที่สุด รอเขาออกมานะฮะ เชื่อว่าเขาต้องออกมาแน่ๆ จะกรู นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ รอเขาเดินไปให้ไกลกว่านี้ เงียบ พลิกล็อกว่ะ อ้าวไม่ได้เหรอ กดยังไงครับเนี่ย สะเดาะตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ปิดก่อน สะเดาะตรงไหนอะ เฮ้ย ตรงนี้เหรอ ห้องพยาบาลเหรอ พยาบาล อุ้ยกุญแจ ไขเลยดิ ออก You escape วู้เยี่ยม ผ่านได้แล้วฮะ โอเค เกมแรกผ่านไป โอเคอยู่ มาครับ เกมที่สองกับเกม There is nothing here คำเตือน ต้องใช้ flashlight แล้วก็มีเสียงดังด้วย ต้องใช้ headphone นะฮะ แนะนำเลย อะไรกันครับเนี่ย There is nothing โอ้เข้ามาแล้วเหรอ โอ้ยทำไมภาพมันครึ่งจออย่างนี้ล่ะ มีรูปภาพที่สวยสดงดงามอยู่ตรงนี้ มีลูกศรที่ชี้ไปทางนู้น เอ่อ ใครช่างเอาจอมาตั้งตรงนี้ล่ะ เดี๋ยว ฉันรู้สึกสนุกกับอพาร์ตเมนต์ใหม่นี่มากเลย มันสะอาดมาก แล้วก็มีห้องหลายห้อง แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วย ดีมากเลย อย่างไรก็ตาม ฉันจะต้องเริ่มงานใหม่ในพรุ่งนี้เช้า ในที่อะไรเขาเรียกว่าเนี่ย ที่อ่าที่เขาเล่นเกมกันนะขับเล่นเกม จะต้องอยากให้คนรู้ว่า สิ่งนั้นมันเล่นกันยังไง arcade เกม arcade นะฮะ ลูกศรตรงนี้เหรอ กด shift วิ่งได้ไหมครับอ้าวตรงนี้มีห้องเปิด เป็นห้องน้ำอย่างนั้นเหรออย่าเฮ้ย เราไม่มีคนไม่มีเงาไม่มีรูป ได้ยังไงกันครับเนี่ย มีผ้าดีแสนจะสะอาดอยู่ตรงนี้ ใครเอามาทิ้งไว้ มีลูกศรไปชี้ไปด้านซ้าย แต่เรายังไม่ไป เราจะมาสำรวจห้องนี้ก่อน เฮ้ย มีหน้ากาก เจสันแล้วก็หูฟัง มีเหมือนผมเลยนะครับเนี่ย ไปเลย กด กดวิ่งไม่ได้ครับ มีประตูห้องนี้ อ่ะ you made it ฮะ you made it ถามจริงนะ แค่นี้เหรอ พูดเป็นเล่น เอ้า ทำไมห้องมันกลับหัวไปหมด ฉัน สถานที่นี้มันเงียบมาก มันดีนะ แต่มันเงียบเกินไป ฉันช่วยไม่ได้แต่ฉันรู้สึกกังวล มีบางสิ่งที่ฉันที่คาดไม่ถึงอยู่ที่นี่อะ พารานอย เดี๋ยว โอ้แจ็ค What? ทำไมรอบเมื่อกี้ไม่มีอ่ะ โอ้ my god มีลูกศรซ้ายหรือขวา เดี๋ยวห้องน้ำเป็นห้องเดิมอยู่ไหมนี่ จะไอไปซ้ายหรือขวาดี ขวาจัดจัดจัด เออมีหูฟังอยู่บนที่นอน และโต๊ะก็คว่ำลง มันไม่เหมือนกับที่เมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย โอ้ ชิดในก่อนนะครับ อาจารย์ อย่าโผล่นะ เดเมดิต เขาทำได้นะ เอ้า เป็นจอสีฟ้า แสดงว่าต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นแน่เลย โอ้โห ห้อง โอ้ยเจอเฮ้ย รอยข่วนใครครับเนี่ย ทำไมมันมันแย่ลงเรื่อยๆล่ะ ฮะ อุ้ย อ๋อ รูป รูปน่ารักมาก เฮ้ย มีประตูแง้ม ฮัลโหล ไปไม่ได้ เฮ้ย มีรอยมือด้วย ทำไมมันแย่ลงเรื่อยๆครับ เฮ้ย ห้องน้ำ มีคนอาบน้ำอยู่เปล่า โอ้โห เย้ โอ๊ย ผมบอกเลยนะ ผ้าคลุมนี่สวยมาก <laughs> สีเลือดเลยเหรอ หากุญแจ ใครมาวางบนโถส้วมครับเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล มีชีวิตปะเนี่ย ฮัลโหล เย้ ไปแล้วนะ เข้าห้องนี้จะอ้าว เฮ้ยโอ้โห มายืนอะไรตรงนี้แล้ว หูฟัง เออเอออ่ะ กลับหัวไปหมด ขอบคุณนะ ที่เปิดให้อ่ะ เฮ้ย มองตามทำไม เอ้ย เฮ้ย อย่าตามมานะเว้ย ฮู้ They do nothing เขาไม่ทำอะไรเลย Leave Leave คืออะไร There is something here คุณหนีไม่ได้ ฉันยังไม่เสร็จ ไม่ต้องกังวล โอ้ my god ไม่ให้เราออกด้วย เออ ไปไม่ได้ โอ้ย ตายแน่เลยกรูอาจจะเฮ้ย มืดมาก มืดมาก เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย กุญแจ โอ้ย ห้องนี้มาจากไหน มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย ลงไปข้างล่าง เลี้ยวขวา มีโต๊ะอยู่ โต๊ะจ๋าช่วยด้วย something หากุญแจ เอ่อ ที่นี่เหรอ กุญแจ เอ้า เจอพอดี They do nothing อ่ะ ฮัลโหล ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ย Keep going up going up ไหนอะ Going up กูไม่อยู่แล้ว Going up ขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ย อ้า อ้า เกิดอะไรขึ้น มีเสียงสัญญาณเตือน มันบอกให้เราขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ my god ช่วยด้วยทำไมมันขึ้นไม่หยุดเลยครับเนี่ย ฮัลโหล ถึงแล้ว หกหกหก อ๋อจ้าอะอะอะ ห้องมืด นั่งดูทีวี อ้าว แค่นี้อะบอก อุ้ย เต็มเลย โรงหนังนี้เต็มเลย <laughs> ขึ้นไปดีกว่า Staff only อะ Staff only ว่ะ อ้าว ตายแล้ว Staff only ไม่น่าเข้าเลย อะไรอะ นี่มันห้องเริ่มตอนแรกนี่ อุ้ย อะไรเนี่ย สีแดง ทางสีแดง ไม่ใช่บันไดสีแดง ฮัลโหล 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 มีส้วมตรงนี้ ใครเอามาวางไว้ตรงนี้ อะ มีอะไรอีกไหมเนาะเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย ทางไปไม่ได้ดิ ฮัลโหล ไปไม่ได้ กลับเหรอ โอ้ย ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมที่นี่ไม่มีอะไร สร้างโดย ที บิท Coding Made with Unity ถ้าคุณมีความคิดหรือไอเดียหรือคำแนะนำสำหรับเกมนี้ ก็สามารถทำให้เรารู้ได้โดยการคอมเมนต์ผ่านอีเมล teenbitcoding at gmail dot com โอ้โห อยู่ก็รู้ว่าเป็นเกมน่ารักสไตล์สไตล์แปดบิต Safety Blanket นะครับเกมนี้ มันเป็นช่วงเวลานอนพอดีนะ สัตว์ประหลาดกำลังจะออกมาจัดการคุณนะ แล้วผ้าห่มของคุณเนี่ยมันเล็กเกินไปที่จะปกคลุมร่างกายนะ อ่า อย่าให้พวกเทนทาเคิลเนี่ยสามารถมาเปิดอะไรของคุณได้นะ เทนทาเคิลเนี่ย จะไปหาที่เท้าของคุณและมือแล้วก็หัว อย่าให้เทนทาเคิลไปหาคุณได้ เอาชีวิตรอดให้ได้ เหมือนเด็กเลยอ่ะ สิบห้า เอา อ๋อ จับผ้าคลุม ผ้าคลุมหรืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันยึกยืออย่างนี้ อย่าให้หนวดเข้ามาหาคุณได้ เหรอ อย่า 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 ด้านล่าง เฮ้ย มันนับเวลาเหรอ เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย เยี่ยม อย่า อย่า จะเอาเท้าละ มันจะเอาเท้า มันจะเอาหัว มันจะเอาหัว อย่า อย่า เฮ้ย อย่า เฮ้ย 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 ได้ที่ ศูนย์จุดห้าสาม นะ สถิติที่ดีที่สุด จริงบ่นี่ เย้ ไม่เว้ย ไม่ยอมแพ้ เราได้ดีกว่านี้ ห้าสิบสามวิได้ยังไงกัน ปกติผมไม่เสร็จเร็วขนาดนี้นะครับผม ผมต้องนานกว่านี้ เฮ้ย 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 ถอยออกไป ถอย ถอยออกไป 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 เราจะ อ้าว สิบห้าวิ <laughs> นายไงครับเนี่ยฮะ อ่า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  อ่าอ่าอ่าปกปกคุมขาก่อน ปกคุมขาก่อน คุมขาก่อน โอเค คุมขาก่อน คุมขา คุมขา อย่าให้เอาออกไปจากนอก อย่าออกไปข้างนอก แขน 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 ขา เฮ้ย อย่ากางขาทำไมล่ะครับ เออ เฮ้ย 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 เท้า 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 อย่า อย่า ดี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  หนึ่งนาทีแล้วเว้ย เยี่ยม ว้าว ชูแขนทำไมแล้ว นอนดิ้นจริงๆเลยครับคนนี้ เท้า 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 อ่า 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 อย่า อย่า เฮ้ย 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 อย่า อย่า เฮ้ย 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 เหมือน เหมือน มีคนซับสไครบ์ เดี๋ยว ใจเย็น หัวโผล่ได้ไง เท้ามา เท้ามา เยี่ยม อย่าโหย โอ้โห อ้าว สองนาทีสี่สิบเจ็ด เอาอีกรอบดิ เฮ้ย จะอ้าขาเลยนักหนา อ่า ปกคลุมไปซะ คุมแขนไว้ซะ เยี่ยม เนี่ย เป็นไงล่ะ อ่า เมื่อกี้สองนาทีใช่ไหมคุณผู้ชม ขามาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เป็นไงล่ะ เย้ อย่าอย่า หัวมาข้างบนหัวมา เฮ้ยเฮ้ย สองนาทีครึ่งแล้ว อย่านะอย่านะ ฮะ สามนาทีแล้วครับสามนาทีแล้วครับ เออเป็นไงล่ะ เฮ้ยหัวมา อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ย อย่าเขมือบหัวผม เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห สี่นาที โอเค ประมาณนี้ สุดๆของผมละ เออสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะมาดูกันว่าได้กี่นาทีกันนะฮะ ขอบคุณครับทุกคน วู้